Legend Fight ตำนานมวยไทยในเวทีโลกคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมาชมไฟต์การชกของยอดนักชกจากเมืองย่าโมอำเภอปักธงชัยนครราชสีมา อย่างยอดวิชามวยไทยยิม หรือว่ายอดวิชาพอบุญสิทธิ์นะครับเป็นยอดมวยนะฮะที่ถือว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับเพราะว่าพ่อเป็นเทรนเนอร์ค่ายมวยนะครับแล้วก็ได้เริ่มชกมวยตั้งแต่อายุ เจ็ดแปด ขวบเท่านั้นนะจนมาในวัย สิบหก สิบเจ็ด ปีนี่ถือว่าเป็น นักมวยที่ไม่กลัวใครนะครับในรุ่นพิกัดเดียวกัน ปะทะได้ทุกรุ่นนะครับจนนำมาสู่อายุ สิบเก้า ปีเป็นการเดินทางไปชกที่ต่างประเทศเป็นครั้งแรก แล้วก็ไฟต์นี้นะครับเป็นการชกนะฮะตอนที่อายุ ยี่สิบ ปีเอ่อยี่สิบสอง ปีนะครับเป็นการเดินทางไปชกในรายการ อี เอ็ม Legend ที่หยวนปิงประเทศจีนนะครับ ในรายการนี้นะครับชกกัน กติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับสามยกยกละสามนาทีในพิกัดรุ่น เจ็ดสิบ กิโลกรัมนะฮะ ยอดวิชานะครับ ส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองนะครับอายุ ยี่สิบสอง ปีชกกันนะครับเมื่อ วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันสิบแปด หรือว่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับหรือว่า หก ปีที่แล้วนะครับคู่ชกคนนี้นะครับ เป็นนักชกจากกรีซนะฮะ เกียนนะฮะเกียนนิสนะฮะเป็นนักชกที่ถือว่ารูปร่างค่อนข้างสูงนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปีนะฮะสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เป็นการชกในรายการใหญ่อีกรายการหนึ่งของประเทศจีนนะครับนี่นะครับอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ เกียนนิสนะฮะเกียนนิสจากประเทศกรีซนะฮะก็กรรมการให้สัญญาณชกนะฮะ
观众朋友们，大家好，这里是四川卫视峨眉传奇三十二世界格斗冠军赛，我们现在在四川省体育馆，我是东妮。
คิกบ็อกซิ่งนะครับ ยอดวิชากางเกงสีแดงจากประเทศไทยนะครับส่วนเกียนนิสจาก ประเทศกรีซ
我是董江涛。
นะครับสูงนะครับ
本场比赛是男子七十公斤级自由搏击规则的超级战，
สามเซนติเมตรเท่านั้นนะส่วนอายุก็ห่างกันอยู่สามปี
红方选手是来自泰国的耀维差，蓝方选手是来自希腊的扬尼斯·布基斯。
ประเทศไทยนะยอดวิชา ถือว่าเป็นยอดมวยอีกคนหนึ่งนะครับที่ออกอาวุธได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ
呃，耀维猜呢，基本上在泰国打泰拳啊，已经没有对手了，所以
และทีเด็ดก็คือเข่านะครับจนได้ฉายานะครับ
也是像西迪猜、亚桑克拉一样啊，
ขุนเข่ายมบาลภูหวานะฮะ
站在世界的格斗擂台之上啊，
มาชมการชกนะครับ
呃，也打了很多自由搏击的比赛。
ดีกรีก็เยอะเลยนะครับสำหรับยอดวิชา
这个随着自由搏击比赛的这个
ในประเทศไทย
经历越来越多呀，耀维猜的打法有所改变啊，更
นี่นะครับมีหมัดแล้วก็แข้งไปดอกนี้มีหมัดหนึ่งสองหูย
加强了这个拳法基础上的一些呃比例。
เกียนนิสนะฮะก็ต้อง รับมือนะครับ
哇，
是的，耀维
这个
แต่
猜呢，
左拳，
ชกกันในกติกามวยคิกบ็อกซิ่งนะฮะ
在我们峨眉传奇擂台上也是打了十几场比赛，
สำหรับเกียนนิสนี่ก็ฝึกฝนมาเต็มที่เหมือนกันนะครับมี
对。
保持着不败的战绩。
จิ้มหมัดไปดอกนี้
今天他的对手呢，
นี่นะครับแลกกันเลยครับอุ้ย
扬尼斯· 布尼斯呢，也是武林风洲际金腰带的得主，
สวนคืนมาเหมือนกันฮะ เกียนนิส
所以也是啊、呃，在武林风的擂台上斩获多名名将的一个选手。所以今天两名选手今天在擂台上相会，
ยอดวิชาบี้เข้าหามีแข้งซ้าย เกียนนิสนะครับโดนนะ นี่นะครับ
一争高下，所以
对，
ยังยกที่หนึ่งนะครับมีหมัดหนึ่ง
还是值得期待的。
对，
สองออกอาวุธไปฮะส่วนมวยไทยโต้คืนครับ
呃，这个杨尼斯啊，绝对也是个硬茬，但是面对强大的耀维猜，呃，看他有什么样的表现。
เกียนนิสนะครับ ตั้งการ์ดหนาแน่นเลยนะ ด้านบน
呃，那么我们刚才看到，注意。
到啊，对于这种趋避防守，
ยอดวิชาก็นับเดินเข้าหา
看到姚维猜很少出这个连续击腹的左右勾拳啊，
เห็นนะครับ เกียรนิสนะฮะก็รอจังหวะมีแข้งซ้ายไปดอกนี้
这也是这场比赛开始展现出来这种强大的
ยอดวิชายังติดการ์ดอยู่
上下立体进攻拳法的这种
ถีบไปแล้วก็จังหวะนี้
呃
เกียรนิสก็ยังนะครับ
训练的痕迹，
ดูชั้นดูเชิงกันอยู่นะครับจังหวะนี้
呃，还是做了一些针对性的改变。我们看。
มีจิ้มหมัดขวามา ยอดวิชาเดินเข้าหาเลยครับมีถีบซ้าย ไล่บี้ไปครับจังหวะนี้ งัดกันแล้วก็กรรมการต้องแยกก่อน
从这场比赛我们可以看到，耀维猜几乎看不出来泰国选手的
มีจิ้มหมัดขวาไปแล้วก็แข้งซ้ายสูง
对。
打法了，一直是中近距离，呃，跟典型的像
เกียรนิสมี
呃龙拉威啊等等冲帕呀，
ถีบมาบ้างมีเข่าลอยดอกนี้นี่
对，漂亮。
一直在控制距离打打扫踢、打正蹬、打膝。
นะครับ ถือว่าเป็นนะครับอาวุธ เด็ดของยอดวิชานะครับ
那么今天的耀维猜跟以往有
มีจิ้มหมัดไปมีเข่า
所以
这个完全
มีหมัดแล้วก็
这就体
不一样了。
这就体现出他在格斗方面的天赋。
ไล่ดอกนี้มีหมัดอุ้ยขวาดอกนี้
对。
打泰拳的话，把泰拳打得炉火纯青，没有对手；打自由搏击的话，又
ไปเลยนะ ถีบจับขาได้แล้วก็มีจิ้มหมัดซ้ายไปหมัดขวาอีกทีหนึ่ง
非常在短时间内调整到
呃，就适应了这
对
นี่นะครับตอน
对这种节奏。
调整到自己的状态。
นี้บูแล้วนะครับชกกันสามยกเท่านั้นนะครับไม่ต้องรีรอ มีเท่าไหร่ใส่มาเต็มที่นะครับยอดวิชาจิ้มหมัดขวาไปดอกนี้มีสวนหมัดขวามาคืนมีแข้งซ้ายเกรนิส
我觉得二十一岁耀维猜啊，在不久的将来完全可以替代像西迪猜、亚三克莱、
โอ้โหแลกเดือดเลยนะครับจังหวะนี้
说邦等等这样的泰国的
นี่นะครับหมัดทะลุกาดไปนะ
踢拳高手。
หมัดโอ้ยแลกกันนี้นะครับ เดินเข้าหาแล้วนะครับ
而且我们镜头闪过哈，我们是可以看到这个
นี่ยังติดการ์ดอยู่นะครับส่วนเกรนิสครับต้องป้องกันแล้วนะครับโดนหลาย
希腊扬尼斯身上是有我们中国这个火罐的痕迹，
มานะครับใช้จังหวะในการ
对，对中国文化还是
เปิดการ์ดแล้วก็สวนคืนครับของเกรนิส
了解比较深入，并且他是学中国功夫的。
ไปมีจิ้มไปติดการ์ดอยู่อุ้ยมีทะลุการ์ดไปก็จังหวะนี้นะครับทนทานอาวุธของ
哦，这场比赛，比赛还有最后十秒，耀维猜
ยอดวิชาไม่ไหวครับนี่นะฮะ
给了对手一次重击，
อุ้ยกระโดดถีบไป
对。
呃，但是裁判并没有读秒。
เลยนะครับ ต้องรีบปิดเกมนะฮะยกที่หนึ่ง สุดท้ายแล้วนะครับหมดยกที่หนึ่งไป นี่ครับผู้ชมภาพช้านะครับจังหวะที่ บูแหลกเลยนะครับอาวุธรัวๆมาใส่เกรนิสนะครับจังหวะเข่าลอย ถือว่าเป็นทีเด็ดนะครับของยอดวิชา แล้วก็จังหวะแลกกันหมัดนี้นะครับ ได้ไปนี่นะครับจังหวะส่งท้าย ยอดวิชา ใส่เต็มเลยนะฮะ นี่นะครับก็ ยกที่สองยกที่หนึ่งไปนะครับ การรีรอ พาทุกท่านมาชมการชกในยกที่สองกันต่อนะครับ
第二回合啊，在第一回合的时候，耀维 猜拿到给对手
ในศึกอีเอ็ม Legends สองพันสิบแปด นะครับหรือว่าปีพศสองพันห้าร้อย
一次重击啊，就我们看到，
หกสิบเอ็ด
打到现在，耀维猜出腿几乎很少，
ครับก่อนโควิดนะฮะยกที่สองขึ้นมานะครับประเทศไทยกางเกงสีแดงนะฮะ
是在有意的锻炼
เกรนิสจาก
漂亮，杨维
拳法。
กรีซนะครับกางเกงสีน้ำเงินนี่นะครับยกที่สองอาวุธหนักๆมาแล้ว
才连续的拳法上进攻。
มีนะครับหมัดไปเนี่ยนะครับอู้ยอัปคัดขวา
哇，现在这个杨尼斯生扛到擂台角，
ของยอดวิชา
对，
หลุดมาเจอ
哦。
高扫，
สวนไปดอกนี้มีโอ้ยเหมือนศอกกลับนะครับแต่เป็นนะฮะ
哇，这个转身摆拳可能是 K O 掉了吧？
เป็น เวียงหมัดไปนะครับ
看看还能
好，
โดน
起身吗？
看看这个杨尼斯能不能够继续战斗啊？
เลยนะครับจังหวะนี้ ก็
哇，表示还可以。
กรรมการครับให้สัญญาณชกต่อ โดนไปหนึ่งนับแล้วนะครับ
哦，但是没有缓过来。
再次转身
โอ้ยรัวๆมา
耀维才还是
摆拳，
เลยฮะ
有机会的，乘胜追击。
อาวุธนะครับ
对，呃，连的重拳。
นี่ถีบกลับหลังครับ
天哪，他们这个拳法击 中的汗水都
back kick มานะครับสำหรับเกรนิสแล้ว
洒在了我的身上。
再次转身摆，嚯！
ก็ยอดวิชานะครับ
这个先用前手把对手顶开，拉开距离之后突然转身，呃，这个是很难预料到的一个角度。
มีสวนคืนนะครับจังหวะนี้ หมัดหนึ่งสอง ของยอดวิชาโดนโต้มาคืน
呃，后手直拳
ยังติดการ์ดอยู่มีจิ้มหมัดขวาทะลุการ์ดไป
再次完全打进去了。
对，
ทีหนึ่งทะลุไปทีหนึ่งโอ้โหก็ไม่ไหวนะครับ
比赛结束了，
ร่วงลงไปเป็นครั้งที่สองครับกรรมการนับเลยฮะ
比赛结束了。这个杨尼斯脸上的
对，
จะลุกไหวหรือเปล่าครับ
表情相当痛苦。
都要哭了。
เกรนิสจาก
哇，不行了，不行了，
กรีซนะฮะ
啊，比赛结束
不行了！
นี่นะครับ
了。
哇，要维开果然你。
กรรมการยุติการชกเลยนะครับเป็นการน็อกไปนะครับของยอดวิชานะครับ มาชมภาพช้านะครับจังหวะที่เหวี่ยงมือฮะ ยังโดนนะครับเป็นโดนหมัดนะฮะยังไม่ถือว่าโดนศอก ก็นับไปนะครับเป็นถือว่าเป็นอาวุธนะครับ ท่าทีเด็ดนะครับของมวยจีนที่ชอบใช้นะฮะแล้วก็ครั้งนี้ชกที่จีนนะครับนี่นะครับจังหวะที่หมัดทะลุกาดไป แล้วก็ร่วงลงไปกรรมการฮะยุติการชกเลยนะครับ ถือว่ายอดวิชานะครับ แบบสบายๆนะฮะใน สองยกที่สองเท่านั้นนะครับนี่นะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลนะครับในครั้งนั้นถือว่าเป็นยอดมวยที่ไปชก นะฮะที่ต่างประเทศแล้วก็มีอาวุธที่หลากหลายนะครับสำหรับยอดวิชาพอบุญบุญสิทธิ์นะครับหรือว่ายอดวิชายอดวิชามวยไทยยิมนะครับ เป็นยอดมวยจาก นครราชสีมานะครับ ลูกหลานย่าโมนะฮะเป็น นักมวยที่ได้แชมป์นะครับของเวทีอ้อมน้อยนะครับในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะฮะแล้วก็แชมป์มวยลุมพินีนะครับรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ แล้วก็เป็นแชมป์ประเทศไทยนะครับสองพิกัดรุ่นนะครับในรุ่นไลท์เวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าแล้วก็รุ่นซูเปอร์ไลท์เวทหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับ ก็เป็น ยอดมวยนะฮะ ยอดมวยของประเทศไทย ถือว่าไปสร้างชื่อเสียงนะครับในต่างแดน สำหรับยอดวิชานะฮะก็ ชกมวยตั้งแต่อายุ เจ็ดแปด ขวบนะครับ นี่นะครับก็ ถือว่าเป็นการนะฮะ นำเสนอนะครับคลิปนะครับเทปบันทึกการแข่งขันของมวยไทยในเวทีโลกสำหรับแอดมินตุงนังก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอขอบคุณครับ